ครับนี่ บ้านเลขที่ 26 หมู่ 10 ตำบลนาท่อน อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนมครับเนี่ย พายุมา มาวันที่ 22 บ่ครับเนี่ย พายุ นี่เป็นครั้งที่สองครับเนี่ย ครั้งที่สอง ปะ ผมพาไปเบิ่งเทิงเฮือนครับ ขึ้นไปเบิ่งเทิงเฮือนนำกัน เบิ่งหม่องนอนเพิ่น นอนได้จั่งใด นี่ครับ <laughs> ออกหมดเลยครับ พุ้น น้ำทุ่งนา ห้องพระเพิ่นครับ ออกไปหมด องค์พระธาตุพนมเพิ่นก็ตั้ง จานดอกไม้ไปหมด นี่ครับ โทรทัศน์ กองก้นจอดอยู่นะ โทรทัศน์ นี่ครับ โทรทัศน์สามเครื่องกับคอมนี่ครับ ยกออกไปหมด ลมแฮงครับ ลมแฮงอีหลี สายไฟขาดหมดครับเนี่ย จักไฟแล่นหรือบ่แล่นน่ะ นี่ครับ เบิ่งลุงสีก็ตั้งอยู่นี่ น้ำเข้าเปียกหมด ตู้เย็นอันนี้ก็ล่ม ผมก็เอาขึ้นไว้เมื่อเช้านี่ครับได้คืนหนึ่ง ใส่บ่ได้เลยล่ะตู้เย็นนะ อันนี้ครัวเพิ่นครับนะ ครับไปเบิ่งเศษว่ามันปลิวไปฮอดไส นี่ครับ ครับมันเอาไปพูนครับไว้ถนนพูน ประมาณ100 เมตรเนี่ยครับมันจมไปลมพัดขึ้นนะ กระเบื้องก็ตกมาใส่ กับรถผมก็ฉีดเป็นร้อยครับ ไปพี่น้องผมพาไปเบิ่งเล้าครับ เล้ากันยกหลังคาออกหมด นี่ครับเล้า หลังคาก็ออกโอ้โล่งดี เข่าคือสิบ่ฮ้อนบาดนี้คือสิ เย็นสบายมั้งถือฝน นี่ครับเล้าเข่า อันนี้เล้าไก่ครับเนี่ยคอกไก่เนี่ยไปหมด คอกไก่ ไก่ก็บ่ได้นอนตายก็กองกันครับ นี่ครับห้องน้ำ เปิดเพิงอยู่เนี่ย นี่ตูบน้อยผมนอนเนี่ย มุ้ยหมองนอนครับเนี่ย นอนอยู่ตูบน้อยฝนก็สาดเขาเปียกหมดเนี่ย นี่ครับอัน ฝาเหล้าครับ หลังคาเหล้า กองกันอยู่หั่นนะ ซ่อมก็หมดหลายแล้ว ถึงบ่มีเงินละช่วงนี้ จักสิเฮ็ดจั่งใดล่ะ ตื่นขึ้นมาครับนี่ ผมก็สินั่งฮ้องไห้ซะก่อน เซาไห้แล้วผมค่อยสิไปหาเก็บสังกะสีมาเฮ็ดตูบน้อยนอนครับ แต่ทางนายก อบต. เพิ่นก็ออกมาเบิ่งแต่เช้าอยู่ดอก กับผู้ใหญ่กับเลขาเพิ่นก็ได้ เพิ่นก็ให้กำลังใจอยู่ จักเพิ่นสิซ่อยได้ส่ำใด ขอบคุณหลายๆ ท่านนายก ที่ให้ความสนใจดูแลลูกบ้าน ให้เท่าใดก็ดีใจครับ นี่ครับ หลังคาเนาะ มากองไว้นี่ส่วนหนึ่ง ครับ ผมพามาเบิ่งสังกะสีที่มันจมมาไว้ครับนี่ นี่น้ำท่วม จักสิบรรยายจั่งใดเนาะครับ จักผมสิร้องเพลงหยัง ผมก็ร้องเพลงบ่ได้ครับ เฮียนเปิดแล้ว เบิ่งดูครับนี่ เบิ่งแล้วผมก็สินั่งฮ้องไห้ซะก่อน เซาไห้แล้วผมค่อยสิหาเก็บของครับเนี่ย พอได้เฮ็ดตูบน้อยนอนมื้อแลงนี่ครับ เบิ่งดูพี่น้อง ประมาณ 100 เมตรครับ ที่มันสังกะสีที่มันพัดมาเนี่ย นู่นแหละครับ ไปถึงหนทาง กองอยู่หนทางนะครับ จักสิไปไสแน่แล้วลมมา ลูกเห็บก็ลงหลาย ลูกเห็บตกครับ นี่ก็ถนนนะครับ เอาขึ้นไปถึงหลัง แต่มากะบ่แห้งปานใด มันบ่แน่ปานใดฝนลมก็ได้
ของหมอลูกเขามาผลหลับแต่เขา
มันก็
ตกใส่หลังคาหมอลูกแล้วกู
มันบ่เจ๋งปานใดลมคันเจ๋งมันก็ต้องถอนเสาให้แม้ค่อยบ่ได้ขุดยาก
เป็นกระจายกระจายจังซี่ บ่มันยกไปเป็นแผงเลย
ต้องถอนเสาให้พร้อมแม้คันเที่ยวออกก็ได้
หน้าหาผู้ครึ่งหนึ่งยกไปทั้งครึ่ง
คัน ลมมาถอนเสาออกมาผมก็สิขอบคุณหลายๆครับ บ้านผมเองนี่แหละครับบ้านเลขที่26หมู่10เอาแต่หลังคาออกมันขี้คร้านเฮ็ดเอาเสาออกพร้อมแม้มันขี้คร้านขุด คันเอาเสาออกให้นำผมก็ขอบคุณหลายๆอยู่นั่นล่ะ เก็บกองไว้ให้กันดีๆ เบิ่งเลยครับ FC ก็ดี มื้อแลงผมสินอนอยู่ไสเนี่ยผมสิได้ไปหาซื้อเต็นท์แล้วครับมื้อแลงเนี่ย ซื้อเต็นท์หลังหนึ่ง มีเงินอยู่300พอดีจักสิพอหรือบ่พอ พุ่นครับส่วนหนึ่ง จบคลิปแล้วผมก็สิได้นั่งหัวขวนซะก่อนล่ะ คันสิเศร้าสิไห้เนี่ยมันก็เกิดเป็นทุกข์ <laughs> เบิ่งเด้อพุ่น อันนี้เบาๆมันก็เอาไปบ่ไกล ผมก็สินั่งหัวขวนมันซะก่อน มื้อแลงคันมาอีกก็มาถอนเสาให้ก็ไคอยู่ ผมค่อยสิบ่ได้ขุดเสา เอา ผมก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้แล้วครับเนาะ ถ้าเมตตาสงสารผมก็ มาเบิ่งก็ได้ครับ ผมเฮ็ดหยังบ่ได้แล้วนี่ ผมก็บ่มีแนวที่ซอยเหลือเจ้าของแล้วบัด นอกจากทางการทางนายก อบต.เพิ่นก็มาเบิ่ง เพิ่นซอยให้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้นครับ ครับสวัสดีครับ